วิธีเก็บเงินได้ 100,000 บาทใน 1 ปี นั่นก็คือเราต้องเก็บเงินให้ได้วันละ 273 บาท หรือประมาณ 275 บาทต่อวันเนาะหรือถ้าคิดเป็นเดือนเนี่ยก็เดือนละประมาณ 8,333 บาท ตัวเลขนี้มาจากไหนนั่นก็คือเอา 100,000 หารด้วย 365 วัน หรือถ้าเป็นเดือนก็หาร 12 ไปตรงๆเลย ซึ่งก็จะมีคำถามอีกเนาะว่าอ้าวแล้วเงินตรงนี้มันจะมาจากไหนก็แล้วแต่เลยว่าเราจะทำยังไง อย่างเช่น เราอาจจะแบ่งมาจากเงินเดือนของเราก็ได้ กรณีถ้าเราเงินเดือนสูงพอเนาะก็เก็บเดือนละ 8,000 กว่าบาท 1 ปีเราก็จะได้เรียบร้อยแล้ว 100,000 บาท แต่ถ้าใครเงินเดือนไม่สูงขนาดนั้น แน่นอนก็ต้องหารายได้เสริมเนาะไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์หรืออะไรก็ได้ที่เราถนัดแต่สำหรับพี่กิตทำยังไงแน่นอนพี่กิตก็ต้องเลือกการเทรดถูกไหมและที่พี่กิตใช้ก็คือ binary option เพราะว่ามันใช้ระยะเวลาค่อนข้างน้อยนั่นเอง แน่นอนว่าพี่กิตไม่ได้ต้องทำเองเนาะพี่กิตมี GPS เป็นคนบอกว่าควรจะเปิดตอนไหน โอเค สัญญาณมาแล้วเดี๋ยวพี่กิตเปิดเลยเนาะพี่กิตจะใช้เงิน 350 นะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาตั้งใจว่าชนะแค่ครั้งเดียวก็ได้ตามเป้าเลยผลเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน เรียบร้อยก็ได้ตามเป้าแล้ว แค่นี้ก็เลิกได้แล้ว เพราะได้ตามที่พี่กิตตั้งใจไว้แล้วนั่นเอง ซึ่งถ้าใครอยากทำได้แบบพี่กิตก็ให้เข้ามาที่โปรไฟล์เนาะแล้วก็จิ้มไปที่ตรงนี้ แล้วก็จิ้มไปที่ตรงนี้เลย เพื่อที่เราจะขอเข้ากลุ่มแล้วก็ขอใช้สัญญาณแบบฟรีๆด้วย ใครไม่มีความรู้เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่ามีสอนสดถึงสัปดาห์ละ 21 ครั้งเลยทีเดียว เรียกว่าเอาให้เก่งกันไปเลยทีเดียว ถ้าใครยังไม่เชี่ยวชาญ หรือว่าเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยก็สามารถทดลองด้วยบัญชีทดลองไปก่อนก็ได้ ฝึกจนเราเก่งแล้วเราค่อยเริ่มใช้เงินจริง อันนี้ก็จะดีมากๆเลย ใครสนใจก็ลองทำตามดูแล้วกัน แล้วจะพบว่าการเก็บเงินก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย